เพราะว่า
เอ้ยรวยอยู่นี่เด้อห้าวัน เดี๋ยวมารับ
มันไม่ชินกับแมวตัวอื่นหน่อยเพราะมันไปเป็นแมวจรช่วงหนึ่ง
อ๋อน้องให้จับให้อุ้ม
ให้จับใช่ไหม
ให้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 อยู่
ให้ให้ให้ค่ะ
โอ้ยห้องอย่าง
โอ้ไม่ไปข้างหลัง
สวยกว่าบ้านเราอีกรวย
สำรวจ
ห้องห้องห้องรวยอยู่
อืม
ลองเอาลองเอาเข้าไปเขาจะอยู่ไหม
เดี๋ยวลอง เดี๋ยวสักครู่นะ
น่ารักจังเลย คิดถึงได้ละเนาะ
อุ้มได้ใช่ไหม
อุ้มเขาเลย
หนักนะเนี่ย
อุ้ม
อ้ายรวยอยู่ในนั้นนะ
ไหนสำรวจห้อง
รวยอยู่ในนี้นะ ดู
แต่ว่าแต่ก่อนมันไม่ค่อย
อุ้ยมีมีอันนี้เขาเรียกอะไรนี่
มันไม่ค่อยไอ้นี่หรอกมันไม่ค่อย
อาหารแมวเหรอหรืออะไร
อันอันนี้ทรายแมว
อ๋อทรายแมว
ไว้เข้าห้องน้
ไม่ค่อยดุแต่ตอนนี้มันแก่แล้วมันก็เลยหงุดหงิดนิดหน่อย
อ๋อ
อ้วนอ้วน เป็นไง
เอา <laughs> กำลังสำรวจกำลังสำรวจ
ดูแมวตัวอื่นไหมอิ่มไหมเนี่ย
รวยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดินทางต่อก่อนให้รวยอยู่นี่เด้อ
ขอแค่อย่าให้มันไปใกล้แมวตัวอื่นแต่ว่า
ำได้
รวยอยู่นี่เด้อเดินทางต่อก่อนกำลังสำรวจพื้นที่
ได้ได้เลย
ฮะ อยู่นี่เด้อห้าวันเดี๋ยวกลับมารับบ๊ายบายป่ะ
เดี๋ยวอัปเดตน้องไป
บ๊ายบาย บ๊ายบา
ครับครับนี่
ย
อุ้มใส่ห้องน้ำ
คุณค่ะ
ค่ะ
ไป
โอเค
ไปไปเที่ยวมา
ขอบคุณโอเคเดี๋ยวมีอะไรบอกไป
ได้
ได้
ค่ะ
จะชินไหมเนาะ
เอากระโดดลงมาอีกแล้ว
ไหน ไออาหารแมวเลียสีฟ้ามันไม่กินน้องมันแต่ว่ามีลองกิน
อ๋อ โอเคค่ะ
มันไม่มีนะ
วิ
จะได้ไหม
ดูมังกร
ฮะ
ดูน่ารักจังเลยดูดิ
เดี๋ยวลองให้มันดูผสมกันแต่ว่า
อ้า ย น่ารัก เอ้ยนี่มีสองตัว
แมวตัวอื่นไม่ว่าไงแต่แมวตัวนี้อ่ะ
เห็นไหม
เขามุดหากันไม่ได้ใช่ไหม
แมวเรานี่แหละ
แมวพันธุ์อะไรนี่ตัวใหญ่จังเลย อุ้ยดู
เป็นไง
พันขาสั้นค่ะ
อ๋อแมวพันธุ์ขาสั้น
น่ารักอะ
ว้ายน่ารัก
สกอตติชเลย
รวยเงี้ยว รวยก็เงี้ยวเลย
มันก็ดมเขาเลย
อืม
ดีไม่ความ
ไหนไหนเข้าห้อง
ไป
มันยังไม่พร้อมขนใส่แล้วแมวตัวอื่นยังไม่ออกมา
ไปเลย
จะปล่อยน้องมาเดินเล่นช่วงเย็น
ใช่ค่ะ
ปล่อยให้เดินเล่นก่อนปาเราเดินทางต่อ
เพราะว่าไอ้ไอ้เนี่ยตัวเมียตอนเด็กอะแม่มันเอาออกไปนอกบ้านไงแล้วมันหายไปหลายปีมากจนไปเป็นแมวจรช่วงหนึ่งแล้วเพิ่งกลับมาอยู่กับเราได้แค่ประมาณสามปี
มันสายลูก
โอ้
เพราะว่าเรา
มันสำรวจ
ใช่เราลองเอาแมวเอกแมวเพื่อนให้มาอยู่ใกล้ๆอ่ะใส่เขาหมดเลยไม่ว่าตัวผู้ตัวเมียชอบอยู่คนเดียวมันหลอนมันหลอนแมวตัวอื่นมันกลัวแมวตัวอื่นมากัดมัน
อ๋อ อะไรมาก อ๋อ
ไปก่อน
โอเคค่ะขอบคุณ
ไป
ครับ
นะคะ
ค่ะขอบคุณมากค่ะ
บ๊ายบาย
น่ารัก
แมว